สวัสดีครับทีนี้พามารับชมงานติดตั้งตัวอะเสนะครับ เป็นตัวอะเส บ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวอะเส รอบบ้านก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตั้งเสาดั้งแล้วก็อกไก่นะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศการทำงานครับ นี้ น้องก็ ติดได้ 3 ตัวแล้วนะครับ ตัวริมนะครับ แล้วก็ ตัวแรก แล้วก็ตัวด้านข้างนะครับ
นี่ว่าใช่เป็นแดงๆแต้มเลย
หลังจากที่เรา
แดงๆที่เขา
วางแผ่นเพจเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
เป็นแดงๆเห็นเป็นแดงๆบ่ เอาแต้ม
ทีนี้เราจะทำเป็นมุม 45 องศานะครับ ตัดมุม 45 องศาเข้านะครับ แล้วค่อยมาเชื่อมพอกอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ พอวางเสร็จก็จะมาเชื่อมนะครับ มาเชื่อมให้มันติดกับตัวเพจก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่เชื่อมแน่นทีหลังนะครับ ก็จะเหลือตัวสุดท้ายก่อนนะครับ ตัวข้างหลังนะครับ พอเชื่อมตัวด้านหลังเสร็จก็จะมาเชื่อมตัวกลางนะครับ เราก็จะถักตัวซอยนะครับสำหรับงานอะเสนะครับ ส่วนหัวเสาเราก็ใช้นอนชิงเกานะครับ มา เท เสริมนะครับ ใต้แผ่นเพจนะครับ เพราะนอนชิ้นเกาจะให้กำลังอัดได้สูงนะครับ ตอนนี้น้องใส่ตัวกลางแล้วนะครับ ก็จะเหลือ ตัวช่างเบลนะครับ ตัวซอย 2 ช่องนะครับ สำหรับงานอะเสของเรานะครับ นี่เป็นทีมงานเราทำเองนะครับ ทำเองนะครับ เพราะว่าหลังไม่ใหญ่นะครับ หลังจากเรา วัดระยะเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้องก็ตัดแล้วก็จะเอามา เชื่อมอเสตัวกลางนะครับ ก็จะเหลืออีกหนึ่งตัวด้านนี้นะครับ ไปหัวเสาด้านนู้นนะครับ งานอเสนะครับ พอขึ้นงานอเสเสร็จก็จะขึ้นตัว เสาดั้งแล้วก็อกไก่แล้วก็ ตัวแปรนะครับ เราจะเป็นเหล็กกล่องเสาไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ตัวสุดท้ายครับสำหรับอเสของเรานะครับ หลังจากอเสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำตัว ดั้งนะครับดั้งแล้วก็อกไก่นะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับอาเสของเรานะครับ ก็จะเป็นงานเสาดั้งแล้วก็อกไก่ในลำดับต่อไปนะครับ ทีนี้น้องก็กำลังเชื่อมแน่นด้านโน้นนะครับ พอเดินเหล็กอเสเสร็จนะครับ เราก็มา ทำตัวเสาดั้งนะครับ เพื่อที่จะทำการ วางตัวอกไก่นะครับ นี่ก็มาอีกด้านหนึ่งครับ จับระดับน้ำสองด้านนะครับ ถ้าได้แล้วก็ เชื่อมแน่นเลยนะครับ ต่อไปในช่างก็เชื่อมแน่นเลยนะครับ พอเราเชื่อมทั้งสองด้านแล้วนะครับนี่ ตามเชือกเส้นนี้นะครับนี่ไปเลยนะครับ ขึงเชือกเพื่อที่จะ มาตั้งดั้งตัวกลางนะครับ ก็เชื่อมติดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ เอาระดับน้ำมาติดนะครับ มาติดเพื่อเช็คระดับนะครับ เช็คปลั๊กไฟหน่อย พอเราติดตัว เสาดั้งเสร็จทั้ง3ต้นนะครับ เราก็จะมาติดตัว อกไก่นะครับ อกไก่ของผมดีไซน์เป็นตัวนิ้วครึ่งคูณ3นะครับ วัดเลย ช่างเบล วัดอกไก่เลยขนาดเท่ากับ อาเส ไปเชื่อมไม่รอเลยก็ได้ นี่น้องก็เอาตัวอกไก่ขึ้นไปแล้วนะครับนี่ถ้าได้แล้วเชื่อมเลยช่างเบล อกไก่ผมดีไซน์เป็นตัวนิ้วครึ่งคูณ3นะครับรับน้ำหนักได้สบายเลยนะครับ ส่วนตัวดั้งเป็น2คูณ4นะครับนี่คือเขาเรียกดั้งนะครับนี่อกไก่นะครับนี่อกไก่นี่อเสนะครับ เพราะว่า เราจะมุงด้วย เมทัลชีตนะครับหรือว่าสันไทยนะครับ น้ำหนัก5กิโลกรัมต่อตารางเมตรครับน้ำหนักไม่เยอะนะครับ เราก็จะแต้มไว้นะครับแล้วก็มาเช็คระดับดูนะครับ ถ้าระดับได้ก็เชื่อมแน่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นงานติด ตัว อกไก่ครับ ติดตั้งตัวอกไก่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะติดตั้งจันทันในระดับต่อไปนะครับ นี่ตัวอกไก่ตัวที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาจันทัน พาดจากตัวหลังคาเดิมนะครับ พาดจากตัวหลังคาเดิมตัวนี้นะครับพาดยาวลงไป ช่างก็กำลังจะเชื่อมแน่นนะครับ เชื่อมแน่นตัวอกไก่นะครับ เทคนิคการทำฝ้าเพดานนะครับ ที่ไม่ให้เห็นอกไก่ ตัวนี้นะครับก็คือทำให้มันซ้อนกันแบบนี้นะครับ นี่ซ้อนกันแบบนี้ ลึกนะครับเฉลี่ยลึกเข้าไป30เซนแล้วก็เชื่อมพอกนะครับตัวนี้ เชื่อมพอกเลยนะครับ ผมคิดค่า deflection หรือค่าโก่งตัวตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการโก่งตัวแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามารับน้ำหนักตัวจันทัน ตัวนอกนะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าตัวจันทันตัวนี้ มันจะมาเชื่อมกับตัวอกไก่อยู่แล้ว จันทันตัวนี้ก็จะเชื่อมจากนี้ มาถึงตัวบ้านอยู่แล้วนะครับก็ยึดไว้อยู่แล้วนะครับ ทำแบบนี้ครับ เทคนิคง่ายแบบนี้ไม่มีให้เห็นบ่อยๆนะครับนำไปใช้ได้เลยเวลาคุณทำฝ้าเพดาน รอบนอกจะไม่เห็นตัวอกไก่ตัวนี้เลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาตีกล่องนะครับทำเรียบลงไปได้เลย นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ